สวัสดีครับน้องๆอนุบาลทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูมีเรื่องมาสอนง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับ คุณเป็นการฝึกพิมพ์ไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองครับ การพิมพ์ชื่อให้เรากดที่ตัว A นะครับ อย่างแรก อ่า หลังจากนั้นเราก็จะเลือกพื้นที่ที่เราจะเขียนตัวอักษรนะครับ โดยการคลิกหนึ่งครั้ง นะครับปุ๊บ อ่า หลังจากนั้น เราก็เลือกขนาดที่เราต้องการครับนักเรียน อ่า คุณครูขอเป็นขนาดสัก สามสิบหก ก็พอ แล้วก็เลือกสีคลิกตรงนี้นะครับ เลือกสีที่เราต้องการ คุณครูเลือกสีนี้นะครับ อ่า คราวนี้คุณครูก็จะพิมพ์ชื่อตัวเองลงไป นะครับ คุณครูชื่อโสมนัส ทองประกอบ อ่า หนึ่งสีนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ไปกดที่ตัว A นะครับ ปุ๊บ เลือกพื้นที่ที่เราอยากจะพิมพ์ นะครับ อ่า หลังจากนั้น เลือก เลือกพื้นที่ที่เราอยากจะพิมพ์นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกสี เอาสีที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ชื่อลงไป นะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับนักเรียน นะครับ กด Home Home อย่างนี้เสร็จนะครับ เลือกที่ตัว A เลือกสีที่เราชอบ นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป นะครับ นักเรียนจะทำขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยการปรับขนาดเราเลือกตรงนี้ลูก พอเรากดตัว A ปุ๊บ เราเลือกที่ที่เราต้องการ นะครับ อ่ะ ขนาดเราเลือกตรงนี้ จะขนาดเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ แต่อย่าเอาใหญ่เกินไปนะลูกนะ มันจะพิมพ์ลำบาก เราก็เลือกสีนะครับ อืม อ่า พอเราพิมพ์ชื่อตัวเองพอละนะครับ คุณครูพิมพ์เยอะพอละ แล้วแต่นะครับ นักเรียนจะพิมพ์ชื่อเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ อ่า พิมพ์ชื่อตัวเอง นะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งนะครับ อ่า ตกแต่ง อ่า เราอยากตกแต่งอะไรบ้าง ปุ๊บ นะครับ ตามใจต้องการนะครับ ตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ อยากจะวางรูปตรงไหนก็วาง อ่า นะครับ อืม อ่าเราอยากจะวางตรงไหนก็วางนะครับนักเรียน แต่งตามใจเราต้องการเลย นะครับ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกการเขียนชื่อตัวเองนะครับ บนคอมพิวเตอร์ นะครับ ง่ายๆ แล้วก็ตกแต่งตามความสวยงามที่นักเรียนต้องการนะครับ อ่า อย่างแรกเราต้องรู้ว่าชื่อของเราเขียนยังไงนะครับ อืม เมื่อตกแต่งชื่อและ เมื่อตกแต่งเรียบร้อยแล้วก็ใส่สีที่เราต้องการตกแต่งนะครับ โดยการกดที่ถังสี ใส่สีลงไป อ่า นะครับ อ่า อ่า หลังจากนั้นเราก็ใส่สีพื้นหลังนะครับ ฟิว อ่า ไม่สวย มันต้องเอาสีที่มันตัดกับตัวอักษรนะครับ เลือกดีๆ สีไหนโอเค นะครับ
จะปิดร้าน
อ่า นะครับ
สอง สามแปด
เลือกสีที่เราชอบ จะเลือกสีไหนก็ได้นะครับ เลือกสีที่เราเห็นชื่อเราชัดๆ อ่า โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียน แต่คุณครูไม่ชอบสีนี้นะ คุณครูขอปรับหน่อยนะครับ นี่ นะฮะ อ่า ถ้าเราอยากจะตกแต่งเพิ่ม เราก็แค่ไปเลือกนะครับ ภาพมาใส่ นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสีอื่น นะครับ เลือกมาใส่ ให้มันไม่โล่งมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ นะครับ
บุหรี่วันเดอร์เขียว
ฮะ
ร้อยตีเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อ่า โอเค คราวนี้ก็เป็นการแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ แต่คุณครูไม่ได้บอกให้นักเรียนไปทำการบ้านมาส่งคุณครูนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกทำของนักเรียนเอง วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ